แมตช์การแข่งขัน
เกมในวันนี้นะครับเป็นไงครับ
ครับอย่างแรกก็ขอแสดงความยินดีกับศรีสะเกษด้วยนะครับในชัยชนะวันนี้ ส่วนของเราก็โดยรูปเกมหรือว่าความสัมพันธ์ภายในทีมก็ดีขึ้นตามลำดับ และโดยเรื่องของพละกำลังก็ค่อยๆพัฒนาแต่เสียดายที่วันนี้เราเรา ยังทำประตูไม่ได้วันนี้จริงๆเราอยากแบบ ต้องการประตูมากเพราะว่าเรายังทำประตูไม่ได้เลยและจังหวะที่เราเสียก็ต้องกลับไปแก้ไข เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะง่ายไป แล้วก็มีในหลายจังหวะที่ที่เกมเรากำลังมาเป็นของเราเรา แต่ว่าเราทำไม่ได้ ตรงนี้ก็ต้องกลับไปแก้ไขครับ
คิดว่าจุดบกพร่องของของทีมตรงไหนครับ ข้างหน้าหรือข้างกลางหลัง
จริงๆแล้วทุกทุกส่วนเพราะว่าเรา เรามีช่วงเวลาเขาเรียกว่า pre-season น้อยแล้วก็ มีเกมค่อนข้างน้อยความสัมพันธ์ในทีมมันยังไม่ลงตัว วันนี้ทั้งตัวสิบเอ็ดคนแรกแล้วก็ตัวที่เปลี่ยนลงไป ยังก็ก็ดีขึ้นตามลำดับ แต่ก็ยังไม่ไม่ตรงตามที่เราต้องการ
ค่ะพูดถึงแมตช์หน้าเลยค่ะมองถึงแมตช์หน้าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
แน่นอนครับก็ต้องเอาแบบนี้ไปแก้ไขแล้วก็ไปซ้อมซ้อมต่อไป แล้วก็ต้องเช็คคนที่มีการบาดเจ็บด้วย คิดว่าเราก็จะพัฒนาทีมให้ดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็มีผลงานที่ดีนะในในแมตช์ต่อไปด้วยครับ
ฝากถึงแฟนบอลหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนบอล ทางบ้านแล้วก็ที่มาเชียร์ที่สนามด้วยนะครับ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องๆเพราะว่าน้องๆที่เท่าที่ดูก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับ ก็ อยากให้มาให้กำลังใจแล้วก็สู้ไปด้วยกันครับ